อุ้ยกุ้งลายป๊กบกุ้งว่ะเป็นแบบนี้ตะกี้กับแบบนี้แหละเด็กอีกมนสบายดีพี่น้องเฮลโลกินสมเด้อพี่น้องน้ำมันกินสมกินเมียงก่อนที่เราจะไปสอนนะทุกคนนะดีขึ้นแล้วพี่น้องทั้งไข่ทั้งเจ็บท้องทั้งเจ็บหัวจังแมงอย่งพี่น้องโอ้ยเตือนไข่ว่าซัตต์แต่ว่าไข่ไหนเนาะไข่จิบทองไกลกูเป็นวันลัง นี่พี่น้องอันนี้มกแปบนี่เนียนได้แต่ว่ามากินกับตาสลัดแกงมกตัวแห่จุดเล็บดําเบิดตัวผู้อันนี้มกตัวแห้กินดีท้องมักอันนี้กินแล้วมันสิบรเเวณไห้เอาเจ็บท้องน้องกินซื้อกระชับก็สาต์ในฝาดแฮมกินอันหักตัวแห้แล้วล่ะพกักันได้แยงกับได้กระตายำตงวปลาบุ๊ดพี่น,น้องปลายำนี่ตอนเดสอนก็จัดแล้วโบไม่กินเนาะเมื่อหนีมากับน้องไผ่กับซอ,อยกับสลัด

มาเอารมณ์ก่อนไงนะดูกินเรื่องเด้อกินหนักนั่นก็เดื่อยเด้อคันคอยเออมันก็นังจับก็นั่งกินยังกินได้กิ่งเอ็มพี่น้องว่านกกินได้คนต้องกินได้สลัดหัวตามอย่างนี้เยอะเยอะแยะเ่ยพี่น้องลงไปสอนกันเมื่อนี้อากาศอุ่นโอ้ยหนอนก็หอมบุ่เย็นจังอันห่อนกัดมาเอา่อ้โมเมียรักกัดห่อนแล้วพี่นลงมาสอน มีแหงกำลังใจยักหลินหนักดีเนาะน้องนี่เน่จะกินแต่ยังหน่อยแต่มาหางงปลาขอนไล่ไลได้เป็นของได้ในงงทางปากโอเค็อนตนเช้าคนนที่แลวแหลกว่านอีกเห็นตะแขวกหงววนงมปลาดุ เด้งองปลาเนี่จะคนปลาขอมเขาลายๆ่ตะกี้ปลาขอลายเนาะพี่นี่ยเจ้าก็ลายไปจักหักส่วนคเหมือนี่เขาอยากสอดเอามานันมาคือต็กี้ขันสอดแหลนดับงไงตะกี้นะครับมันมีเขรืสอดเนะาะปลาอยู่ธรรมชาติ ได้ย่างได้อย่างบางย่างด่ยอยูพอาะว่ายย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 ยวยยยยยยอยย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 ยี่ยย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 ย่ยยยยยยย้ยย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 ้ยยยยยยย้ย เหนียวแต่เม็นบีมีแต่ก็้นอยเออส่อยๆ่อยดปนวี่นเวันไ่ใชตกดิ้นเลยเวนขังไว้ยังไงส่นกุ้งยำข่ไิ่นี่เยอะนี่กุ้งตัวหาตัวสัมเปีนๆแสงเดียนกพูเนาะ ว้าวถือกันดอนี่เส้นสีอ้กุ้งเลยนี่คงคงนั่งลอยบ่อปลาอย่างบนนี้เอาข้าวมันเนาะแก้วมันเ้อะกระซิบปนัดเส่กันใส่เสือมาเสือชีดำไม่เหนียวอาะุเอาเนียสียอยโกมากดี มันนปิดออกจริงจริงคือในข้าวโพดเด็กกินได้ไหมนั่นนั่นวนไหนข้าวปั๊บพ่อได้สอนอยู่พี่น้องกับบทเื่งขนาดว่าถึกร้ายอะไรกับบทเรือน่อยแบบแบบสอบหนึ่งกัพ่อได้ใส่สอร้อยโมกสูนเขาคั่วพอดีหน่อยอีลอยกันน้องได้ร้ายละไม่เอาพ่อได้สอนสอร้อยกินกับใหญ่น้อง แย่งลบไปลบมาได้ไม่งั้นมันไต่สองร้อยตะกูตรงนี่ไม่ไข่โอเดลัยสอนปลาเดียวด้กระปูกับเพิ่งตาไอว่าได้น้อยปลาการมาบุกไปน้องไม้ไปน้องไม้กี่หลังมาสายเกินแล้ว แต่ก่อนไม่เห้นปลาเบิึกนะโอ้ยสมันเหลืองงามเอยากกินเด้อกินบ่ได้นี่มันก็เดือยป่ะเซลแปยออกงานพี่น้องบัดนี้กิ่งอยากลงน้ำกิ่งแงงแงๆอย่างเดียวเลยเฮ้ยเซลปปลาดิกันเปลาเต้นขึ้นเลยว้าวจะมาหมานแล้สอนเธอเดียวก็ปลาเต้นขึ้นโคกลอย จนแด้ผู้สีสอนาอยกันนางกิ่งว่าเฮ้ยล,ลงน้ำด้เป็นบุญวาสนาแห่งหลายบ่ปวดน้องเขาดูเกือบจนพลาตหนำมันแห้งเลยพี่น้องยามตะลุกตะลิกอู้หูกุ่งกว่าซิวป้าอู้ชอบแปมแคบบอ่อยากเสื้อใช้าตาตักเอาเลยก็ได้คัดเอาอเปนบ่ไนด้ลงกันยังได้กี่หม่ กันไดดกันได้แหละท่าคีมโมแล้วคีโมเนาะออามันก็มีกลุ้งแปะทพาะแม่มันตาบอดมาจากไห่เงยเดะตักเลยเนาะมันก็ม,มีกระตามตักเนาเดี๋ยวไล่เต็มเนาะ,ะพี่รองเขาไปเอาของเขาบกถครบยังก็สิมานแกไปเอาของมามาได้ครบกินแก้นนะเต็มระบบ ใค่แต่มันบนาวนี่แค่หกบยังคือนชิมานเอะไปเอาของใหม่ชิเดินมาได่กบใช่ค่ะท่องไปด้วยแป่เออด่งหมูเห็นกบหน่อยกิิงไปแล้วไปแล้วแค่แต่นม้ของ ตเด็กกบเจ๋นะตัดตัดตัดมืงตล่ตตัดือยมันมันบมัดโรตอมันคบใส่ของเดเากระปูกันน้อยกระปนั่น่ยเด็กระปเอ้ย่มานี่รอยรวยยวะเจราโทรศัพท์ไปน้ำล้วใส่ของกระปุน้ใส่ของกระปูใส่ของ อย่ามันเหยาะกลุ่มกับปลาชิวหัาหน่านี่อืมโมแม่กินกลุ่มเหรบเอาหอมนี่คือถือกลุ่มหลายจะลรเจงวะถือหลายอยู่เลยง่ญ่กระปุ่นหน่อยเอาไปอม ลูกหัวนมีช็อกโตหุ่นก็เสร็จและลูกหัวพี่น้องเอ้ยมันฝนตกลงแล้ดูมี่ฮะลูกหัวยำหนาวเต้ากบไทยกินแก้วให้หมดอุ้ยอะไรได้พูดลงไปงูหนักงูหนักจานนึงดอกใหญ่แล้วจักมึงกี่ตัวอยากกินหนามใดมาหอดน้องที่สามแล้วพี่น้องน้องที่สี่เนาะซอแปรลงกันน้องได้ซอแปรเปิดงานแล้วอันนี้อยู่ดอกเสียงบ่มีแล้วสลัด จริงหรือ,อว่ามีได้น้ำแขหยลงนะเฮ <c oughs> ้ยนมีความสุขเบิ่งปูดีนปัดกบเก่งอาการเป็นยังไงดินกัดกัดเด็กหน่อยมักหนามนี่แล้ว <c oughs> กันมาพอหมูแห่งที่เขาไปอยากเมื่อวันแค่แต่มื่อนี้มันบหนาวมันเอาอาจารย์ทำนะหนามแห้งไวพี่น้องพวกนี้น้องน้องเน,น็ตร้อยมาจอดหน้ปาปลาเนี่ยร้อยร้อยมาจอดหน้ปาปลาเนี่ยนี่ <c oughs> อหน่ำมันน้องตัวนี้มันบ่อนักควายบอ่อน้ำรงมันบ่มีหอยหน่ำมันยังไลยแล้ว่าควายมันมันมันมีบ่อนลายลงถ้ามันเลิมแห้ง้ามาสอนมันอยากเมนกุยหลานเต็มระบบแฮงตัมตึกเหรอบ่ทำอะไรแกออกกะตา อุ้ยกุ้งลายป่ะเหยลงหนามอยู่คุณน้องตัวกุ้งนะนะแซออนเด้หนูเหยื่อลงคุณน้องจะบ่าี่ตั้งหวโอ้ยวินหัวดิเอาคนมาบึงบมีเยะบดีบมี่ยังเด้ยัคือเก่าอีกแต่มันก็ถือแค่ป่ะไอ้กุ้งเด้ป่ะกุ้งคือตัวใหญ่เด้เอาอีกแล้วกุ้งแซออนเด้อ ก็คือแบบอะเนีรักก่ดเมยไปปาเก็บๆตักเอาเลยก็ได้น,นดี่เอากะปุกปนจะาก็พอดีกรรมนึ่งจ็กอไตักกินเรดเอากะปุน่อยก,ยกย็เนาะปุกหน่อยก็ไล่ดิชิมันกิเงีะหึงผลีผลมีอยากสิกิโม่เลยลงสอนมาได้กรมาณ สำมันจำจมานสุดละพี่น้องมันเป็นนันกุ้งธรรมชาติกคำหนึ่งบารมีขี้หนึ่งอันเนาะตักงนั่นแหละยังเห็ุอะไรบบไจำขัดเราเนี่ยมันแหงเป็นน้ำแต่งตัวงามมาสอนเพิ่มเฮ้ปลาไม่เคยเห็นเดี๋ยวทานลูกน้องนี่พี่น้องทาเบิ่งกหอบสองพี่น้อง จริงๆนะเฮาอะาเปีสอนกอดสิถือละหยางซะเออฮ้ะหอมนี่ยังถืออยู่แต่ว่าหอมนี่ก็สิบอปลายปันไดไปเริ่มแต่งตัวงามว่ะลอยมาใส่ชุดใหม่ว่าซัสกิ่งว่วพายอยากถือยังกระยางนะกิ่งวัวคอยมีความสุขเต็มระบบเลยกิ่งแก้วน้องระบบมีแล้วกี่อคิต้หนี่ง cắt cũng tôi nhảy nó ừ. mà cứ vi cùng tôi nhảy vì nó sòn tôi cầu không phải hát sòn thì cũng được tôi nói nói nên là tôi có lúc có lối cái bơi lường cần gọi gì mình tìm khổ gấp khương <laughs> rồi mắc tiền hả cháu mắc tiền cái pu là cũng say โอ้ยกอบอ่ะเห็นเห็นเีมันีจริงนะแกวกะน้ปูยังึงโคงแกวมัน้ำเริ่มขีงตัวเองแบบนี้ตัวี้แบบนี้แหละหลานผู้เล่นือเป็นหนวดแลหนังมือก่อนเลย พี่น้องแล้วจากน้องหนีบังบังกลุ่มซาเปป้า,ปากลุ่มกปูกับกลุ่มในรลายสัํมกันเลยล้างน้ำกันผิรอ,อดเนาะของแนวกระตามกลวกระตามกันหมดลได้ลายเติบแล้วสามขวดในคนละยิบ <c oughs> น้องหินจะก็ไม่อยู่ไว้แล้วครัน้องหินแมงกะเต่าลอยซื้อนั่นนั่นยิงเ้ยแมงกะเต่าโอ้แงะเต่าลอยนะดำๆนะทุกคนแมงกะเต่าลอยนะ้ดีเข็นจังเดินมาแบแมงกะเต่าจ้าฝ่ายกมาแต่เบบแมงกะเต่า เห็นยจิยยเห็นบอนลรยถึงห้าทิ้แก้วดได้หุดหด้งิงเาด้เด้าน้อยทีออ่อยมันเหมดแบบไม่ได้ปายนะหยุกคอยอย่างเด้อสอนย่ามันมีหลุดหักมนะันมีงูไล่าลายแต่ว่าย่ามันย่ามเหลี่ยมเขาเนะ่ะขุ้นิชิรายเขาอะ พราะว่านนำน้องนี่นะมันยือนแต่ดดนอยู่ก่นอนม,ม,มูแมงเต่าหน่อยแมงเต่าหน่อยลงนำยือลงนำ <c ười> อยู่อยากลงนำอีก <c ười> อ <c ười> น้องนี่อบน้องกันที่บอกจต่คนสุดสายนะน้องก็กระถิเนก็หนักนิหน่อยีเทเวเยงมือเ่กอนเนะเลงเดงเเข่าเวข่ล้วโอ้ข่าวอยู่ด้อเออทำบทถ่าที่ั

กล่มัใหญ่บังกุ่มตัวใหญ่อยู่เลยคือเห็นกุ่มตัวหั้มกุตวร้านหายปลาทิ h, ้มผ so ่าบุมนี่เรใส่ของอยู่เยอาปูจะได้กับสอนแดนั้นดิน้องคายแล้วายายตังบมญี่ยังไงสวนจะมันจะลุ เจะเบิ่งกุ่มกันพี่น้องเดีมากระท,ท,ทัทำกลุ่มว้าวเดียด๋ยวไลดว้มอรอไเมือไหร่เอเรอ่เ่อยรเม่เ่งเบิ่งเม่เ่ไม่รมมมเลยเมร เจ็บแต่ชงแมงงามๆชงแมงงามเลยเมื่อป,อาป,นนอปาลา,ลา,นนา,ลาลลพี่น้องเมื่อปั่นกันอยู่เพกันเนาะขำหมืดเปิดตาแล้วร้านหน่อยก็มานน้ำลินกิีต้มนาวแล้วใส่เสียแขนยาวแม่ไปขำแล้วพี่น้องเมื่อแล้วทตกฝางามเป็นจีแดงกับ ເຮົາເຮັດແລ້ວແບ່ງກັນບາດນີ້ຫຼາຍຫຼາຍເຕີບເນາະແບ່ງໃຫ້ເບິ່ງເນາະກูนູພີ່ນ້ອງກະປູນ້ອຍອືມມັນບໍ່ກະປູນ້ອຍເບິໍລົງືມຫວກກຸອງຫ ข้นต<ว>กลงแล้วูแต่จะลอยแบ่งกลุ่มกันพี่น,น้องอามา,มาแล้วก็แบ่งกันดันหน่อยอ่ะ่เอาไปเลยเสแล้วตันนั่นแล้วผมลงผืนได้ตรงยันไม่ว่าเป็นในดอกยังชิบังนำดอกระิอวัได้รยี่น้อแบ่งกันสามผดกพอกินเนาะแบ่งห้ไมกินแกเแบ่งแก่เราเอาสองตัวก็พ <c oughs> อเราหัยกไวล แค่แมงตาเตาให้และวร้านมากเดิพี่น้องช่วงอีลอยเอาลายก็ได้เดี๋ยวเตะอันนี้โฮเม่กินเกียวจะฝุดเหรอต้องเอาไปบใหลายคนต้องสั่ร้อยกับซ้ำสี่คนเนาะมีแต่ผูัวหลายคนโบกินก็อย่างร้อยเมื่อซะถ่อขึ้นเอากบเดียวกบเอ๊ะถ้าไปเด้อตุ๋นเหาอมะปลาเค็งก็ไม่ต้องขีดตุ่มลายเต๋อพี่น้องปั่นกันแล้วลายเต๋อเดี่ยวสิขวั ใครกุมกัมนี่น้อเฮ้ยสุกแล้วสุกแล้วไปนอขัวกุ้งมองกันหน่ำซิลลายๆนะครัน่ำไปหน่ำตัวมันชีแหงๆหนํำตัวมัล น้องอันไทยสนองโมกับน้องตะลุขกขบอนไปไก่ <Okay. S 1> หนะ้าหันดิเอตะลุกม,มือมาเด้อพี่น้องกินเขากับขัวากุ้งกินแบบแล้วเร่งด่วนกินแล้วสิไปอาบน้ำนเขาใหมเอาเนี่ยนอ้องแปะมาป้าบวงนะกุ้งกุ้งกุกุงกุงกง้กินกุ้งบางกอน เป็นสลัดกินแบบเฝ้ามาเนี <t os <t os ่ยแถวคือกับมากินขอด้ยกินหยากกุ่มเลเน้องแห้งตัวใหญ่แห้งเตข้างเนี่ยโอเคพป็น้องกินขอกันหนาหยาบหาเนองแข่งเขียดนะ